เขาเก็บ ดอกอัญชันนะครับสวนอัญชัน ระวังหลุมนะลูกนะ ไหมครับ โอ้โหดอกอัญชันสวยไหมครับท่านผู้ชมครับเนี่ยที่สวนไทยบ้าน
หนูไม่ถึงกันเนื้อดำมันเกิดเกิดเกิด
มาเลยเดินมา เป็นไงครับน้องปื้มเป็นไง โอเคไหม อ่า เดินไปนะครับนี่ที่สวนดอกกระต้นอัญชันนะครับเอาหมุนมาทีนี้ทางนี้ มาที่เลยลูก อ่ะอ้อมไป ระวังตกนะเอาหมุนทีนี้เออหมุนทีนี้หมุนทีนี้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 อ่ะหมุนทีนี้ อ่ะอ้อมไป อ่ะ ไปเลยอ่ะไปที่นี้เลยไป นะครับ ถามที่ถามด้วย <laughs> อืมเห็นไหมแล้วเก็บอะไรเนี่ยดอกอัญชันท่านเนี่ยปื้ม อืม ไหนดูสิโอ้โหดอกอัญชันโอ้ไปไปไป ส่งกิโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ส่งถ้าเป็นสดอะกิโลละยี่สิบห้าบาทครับ
กิโลยี่สิบห้าบาทใช่ไหมฮะตา
ใช่ครับถ้าเกิดเป็นแห้ง ถ้าเป็นแห้งเราทำแห้งแล้วเนี่ยก็ตกโลละสองร้อยห้าสิบ
อืมแล้วส่วนใหญ่จะส่งแบบสดหรือแบบแห้ง
ครับ ก็เอ่อถ้ามีแดดเนี้ยเราก็จะทำแห้ง
แล้วแต่เลย อืม
ทำแห้งส่งดีกว่า
เอาไปส่งเขาหรือเขามารับเองครับเนี่ย
อ่าอันนี้เขามารับ
เขามารับใช่ไหมฮะ
ครับถ้าถ้าเกิดเขาไม่ว่างเดี๋ยวเราก็ไปส่งให้
นี่แล้วเป็นสัญญากันหรือว่ายังไงหรือผูกอะไรกันไหมฮะหรือว่า
ตัวนี้ตัวนี้ก็เอ่อถ้าเป็นสมาชิกอะเขาคงผูก
อ๋อสมาชิกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับต้องเป็นเป็นสมาชิกเขาเขาก็จะผูกไว้
อืม ครับครับ แล้วต้นมันเนี่ย อายุมันประมาณกี่กี่ปีนะ
สองถึงสามปี
สองถึงสามปีนะฮะ
สองสามปีแล้วก็เริ่มปลูกก็ประมาณ สองเดือนถึงสามเดือนก็จะได้ผลผลิต
อืม สองถึงสามเดือนใช่ไหมครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ก็ เป็นวิถีชาวบ้านอย่างนี้นะครับก็เป็นธุรกิจได้นะฮะ แต่ว่าอายุของการ มีชีวิตของมันนะครับสองถึง สามเดือน นะฮะก็จะให้ผลกี่เดือนนะฮะโทษทีอายุมัน
อ่าหมายถึงอายุ
อายุของมันนะ
อายุของมันใช่ไหมก็อยู่ที่ประมาณสองถึงสามปี
ครับต้น สองถึงสามปีนะฮะ
ใช่ก็อยู่ที่เราบำรุงด้วย
ครับครับ
อ่าเขาก็จะออกให้ตลอด
อืมอืม
อ่าใส่ปุ๋ยใส่อะไรเขาก็จะออกให้เยอะ
ครับครับครับ ครับ เอ่อน้ำต้องทั่วน้ำดีไหมฮะต้องต้องรดน้ำยังไงฮะเนี่ย
น้ำต้องลด
ต้องรดนะฮะ
ครับน้ำต้องลดน้ำน้ำน้ำต้องถึง
น้ำต้องถึงด้วยนะ
ถ้าน้ำไม่ถึงดอกมันก็ออกน้อย
ครับครับ
อ่ะน้ำน้ำก็ต้องถึงนิดนึงก็ส่วนของผมเนี่ยก็จะลดเกือบทุกวัน
อืม ทุกวันนะฮะ
อ่ะเกือบเกือบทุกวันแต่ถ้าฝนตกช่วงช่วงฝนตกก็ไม่ต้องละ
ครับครับ
อ่ะก็ใช้น้ำธรรมชาติเอา
ครับครับ
ปลูกก็ก็นิยมจะปลูกหน้าฝนกัน
และการดูแลยังไงฮะดูแลเนี่ยเขาต้องมากำกับดูแลไหมห้ามใช้สารเคมีห้ามใช้ปุ๋ยอะไรไหม
ก็อ่าสารเคมีเนี่ยคือห้ามใช้เลย
ครับครับ
อ่าก็คือจะใช้เกี่ยวกับพวกอ่าเป็นเป็นพวก อะไรนะหนูเขาเรียกอะไรนะ
ชีวภาพ
อ่าชีวภาพ
อ่าชีปุ๋ยชีวภาพอ่าครับครับ
ใช่ใช่ใช้ใช้กับปุ๋ยชีวภาพแล้วก็ระวังพวกหนอน
ครับครับ
อ่าพวกเพลี้ย อ่าพวกใบเหลืองพวกโรคใบเหลืองพวกอะไรพวกนี้
ครับครับ ครับ
อ่าเราก็จะมีฉีดเป็นเป็นปุ๋ยชีวภาพหมดเลย
อืม อย่างวันนี้เก็บไปรถทั้งหมดเนี่ยแล้วอีกอีกกี่วันเนี่ยครับมันจะขึ้นดอกอีกไหมหรือว่าตามตามชอบวันวันต่อวันเลยได้ไหมโอ้โห
วันต่อวันเลย ใช่ครับก็ประมาณประมาณเนี้ยก็จะขึ้นมาอีก
ครับครับ
อ่ะก็เห็นดอกตุ่มๆมันจะมีดอกตุ่มๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ก็ก็จะเตรียมตัวขึ้นละ
ใช่ใช่ครับ อืมครับครับ
เนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยมองเข้าไปมันก็จะเป็นตุ่มละ
มันก็เป็นวันต่อวันจริงๆนะฮะ
ใช่วันต่อวันอ่ะ
วันนี้ก็เก็บทั้งกับยันเที่ยงก็ยังไม่หมดนะ
ไม่หมดอ่ะประมาณบ่ายสอง
บ่ายสองนะ
สามคนนะอันนี้ สามคนก็ประมาณบ่ายสอง อันนี้ก็ประมาณสองงาน
ครับครับ
สองงานก็อ่าสองงานแล้วก็
สองงานก็ กี่แถวฮะสองงานเนี่ย
สองงานเราก็จะทำ ทำเป็นอ่าช่วง
ครับ
อ่าล็อกนึงอ่ะเราก็จะทำกว้างสามเมตรไอ้สองเมตร
ครับ ครับ
เอาไว้เผื่อคนเดินเดินสวนกัน
คนเดินเนี่ยครับ ครับ
อ่า ก็สองเมตรอันนี้จะได้ทั้งหมดกี่แถวเนาะแปดแถวเก้าเอ้ยเท่าไหร่อะสิบสองแถว
สิบสองแถวนะ
สิบสองแถว อ่า ถ้าสองงานเขาออกเต็มที่ผลผลิตเต็มที่ก็ประมาณยี่สิบห้าสามสิบโล
อืมครับครับ
สามสิบโลสดเงินไทย ตอนนี้ก็เราเราก็ต้องมาดูเกี่ยวกับพวกอันนี้ด้วย
โอเค
เกี่ยวกับดอก
ครับ
อ่าดอกมันจะมีดอก
ดอกยังไง
ดอกชั้นเดียว
ดอกชั้นเดียวได้ไหม
อ่าดอกชั้นเดียวนี่ กับดอกซ้อนนี่
ดอกซ้อนแล้วมันจะต่างกันราคามันจะต่างกันไหมได้ยังไง
อ่า ดอกซ้อนมันเขาจะให้น้ำหนักดีกว่า
อืมอืมอืม
อ่าถ้าดอกชั้นเดียวมันก็จะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
ครับครับ
อ่าก็ต้องคัดคัดต้นคัดดอกเอา เอามาลงเอาการดูแลก็ไม่ยากเขาไม่ใช่พืชที่แบบต้องดูแลอะไรขนาดนั้นใช่ฮะ
ต้องดูแลมากมายอะไรนะฮะ ปุ๋ยชีวภาพกับน้ำป้องกันเรื่องของแมลงก็โอเคนะฮะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ระวังพวกหนอนพวกหนอนผีเสื้อน่ะ
อ่า ไปดูเนี่ยฮะเป็นไงน้องปื้มนะฮะ ดอกอัญชันพูดสิ อัญชัน อ่ะโอเคครับขอบคุณครับป้าน้องปลื้มป้านะฮะเรามาเรียนรู้นะครับเรื่องของดอกอัญชันนะครับน้องปลื้มทำไปละอ่ะ
ครับ
นะครับดาว TikTok ไปเลยดาว YouTube ด้วยไปเลยไปง่ายเลย
น่ารักจับคอ